ที่
สมุทรเจดีย์ธรรมจุลเหรอ
ป้อมพระจุลแล้วก็วัดพระสมุทรเจดีย์
เหรอ
ไปกลับเจ็ดสิบกิโลครับเดี๋ยวพาเด็กๆไปเที่ยว
สมุทรเจดีย์อยู่พระประแดงใช่ไหม
เลยพระประแดงไปครับสุด
เลยพระประแดงกับโอ้โห
สุดถนนสุขสวัสดิ์
เราจะไหวเหรอ
ไหวครับ
ไหวเหรอโอ้โห
ไม่ไหวก็อยู่ตรงนั้นแล้วกันไม่ต้องกลับ
ไม่ไหวไม่ไหวก็คลานกลับมา
ผมยังไม่รู้เลยว่าไหวเปล่าผมไม่เคยไป
<laughs> โอ
จากเอ้เชียทีคเมื่อกี้เราปั่นมา หกเจ็ด กิโลมาแวะถ่ายรูปกันอีกแล้ว
อ๋ออ๋อ
ที่นี่คือใต้ทางด่วนสะพานแขวนพระรามเก้า
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกัน
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปชมทะเลตรงนั้นกันก่อน
อ๋อไปไปไป
เนี่ยครับ ข้างๆนี่ ตึก
เฮ้ย
กสิกรสำนักงานใหญ่
อ๋อ
พาเด็กๆมาเที่ยว
แล้วไอ้ตึกเขียวๆข้างๆคืออะไร
อันนี้น่าน่าจะเป็น
อ๋อดนตรีเฉลิมพระเกียรติ
เอาไว้จัดงานจัดอะไรพวกนี้มั้งครับ
อ่า
จักรยานผมว่าไม่เป็นไร
โอ้โน่นนะน้ำพระรามแปดอ่ะ
อันนั้นคือสะพานภูมิพลอันนั้นคือใต้บางกระเจ้าคือตรงนู้น
อ๋อที่เราถ่ายบางกระเจ้าคือสะพานโนน
อ่าอันอันนี้อันนั้นคือใต้บางกระเจ้า
อ๋อบางกระเจ้าอยู่นี่
อยู่ฝั่งขวาครับเอ้ย
บาง ได้อ่ะ
อยู่อยู่ตรงตรงนู่นนู่นนู่นตรงมันมีสอง
เหรอ
ไอ้ตรงนั้นที่แถวพระประแดงเนี่ยใช่ป่ะ
สะพานอยู่แถวแถวนู้น
อ๋อ โอ้โห
สวยว่ะ
สวยดีโอ้โหมามามาเดี๋ยวมา
ก็ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
นี่ต้องติดอ่าติดทุกด้านเลยเดี๋ยวปิดวิดีโอก่อน
ขณะนี้เรามาถึงวัดวัดวัดพระสมุทรเจดีย์แล้ว โอ้ดูกล้องบนนี่นะพระสมุทรเจดีย์
วัด
ข้างหลังตรงนั้นเป็นองค์พระฮะเราขับมาประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามสิบกิโลครับ สามสิบกิโลจากเยาวราช
จากเยาวราชฝั่งนั้นเนี่ย
เยาวราชประมาณสามสิบกิโล
ยี่สิบเอ็ดกิโลจากเอเชียทีค
อ๋อข้างหลังเราคือ องค์พระสมุทรเจดีย์
ไป
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกัน ถ้าเราเข้าไปชมข้างในได้ไหม
ได้ครับเราเข้าไป
เหรอโอเค
เดี๋ยววันนี้จะด่า
อ๋อนี่มีเรือ เรือข้ามฟากมาจากไหนเนาะ
เอา เอาเอาเป็นว่าเราขับขับมาจากบ้านเราแค่ยี่สิบกว่ากิโลเองสามไม่ถึงสามสิบกิโล
เออ เออมา
เราก็ได้มาเที่ยวสบายๆเนี่ยอากาศก็ดี
นี่
ร้อนก็ไม่ร้อน
ขับชิวๆเลยนะ
สบายมากแป๊บเดียวมาถึงใช้เวลาสองชั่วโมงเอง
อืม
ก็มาถึงองค์พระสมุทรเจดีย์
เป็นไงฮะ นั่งกันไป เนี่ยตีละครั้งมา
อืม
ดีป่ะ
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
ครับ
นี่
โอเค
ไปเข้าไปชม ถอดรองเท้า ตาตรงนี้บริเวณไหนครับตา
ข้ามไปฝั่งนู้นอ้าวทันไหม
ที่ไหน
อ๋อข้ามไปฝั่งนู้นคือบางปู
ตอนนี้เราอยู่เดี๋ยวแล้วตอนนี้เรามาถึง ป้อมพระจุลแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรือรบหลวงสมัยโบราณ ปัจจุบันทำเป็นพิพิธภัณฑ์
โคศกโคศก
สามารถให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมบนเรือได้ เราไปชมเรือกันเถอะ
ก่อนชมเรือเรามานมัสการ
กรมหลวงชุมพร
รัชกาลที่ห้าครับ
รัชกาลที่ห้า
ป้อมพระจุลชื่อบอกแล้ว
โอ้โห
นี่อัดอยู่ป่ะ
โอ้โหเปิดเปิดประวัติศาสตร์ผิดเล่ม
ว้าแย่จัง
ดีนะนักเรียนอยู่ไกล
ลุงลุงลุงจบที่ไหน
เรียนสมัยป ห้า ครับตอนนี้อายุห้าสิบ คนละเรื่องละไปเราไปคารวะข้างบนเนาะ เด็กๆเข้าแถวจ้า
ผมมากกว่า ผมคือปกติมันมีผมแดงแป๊บ แป๊บล็อกผม ขั้น เคยเห็นที่ แป๊บเข้าไปแล้วผมมาเป็นถุงอ๋อ แล้วผมมันมันตาม
ไปลงข้างล่างไป เดี๋ยวไอ้รถซูมอ่ะ มาเป็นแผน รุ่น นะให้ดีจับกล้องไว้เลยอย่าไปจับ
มีอะไรครับเนี่ย
เมียครับมองเข้าไปดู
ห้องน้ำเหรอ
ไม่รู้ โอ้โห มีให้ปีนด้วย โอ้โหนี่ปืน ปืนเนี่ย โอ้โหนี่ลูกระเบิดเต็มไปหมดเลย
โอ้โหทุ่นระเบิด เนี่ยทุ่นระเบิด
โอ้นี่เครื่องยิง
ใจห้องน้ำ
โอ้มีลูกปืนด้วย
มาเฮียถ่ายรูปเปิดให้มามามา
ลูกปืนเหรอ
เข้าไปข้างในป่ะ เออสวยสวย
เห็นไหม
มีที่เรามีที่ระลึกว่าลูกปืน
เจียวตัวหลายบ่อยเลย
เออนี่แหละ
เราว่าหลายบ่อยเลย
เออ เนี่ยนี่อะไร
ท่อยิงตอร์ปิโดนะ
ตอร์ปิโดป่ะ
น่าจะใช่มั้ย
นะ
ใช่ป่ะไม่รู้ น้องถามครับถามหน่อยครับอันนี้เป็นท่อยิงตอร์ปิโดป่ะครับใช่นะอ๋อ
ครับผมนี่ท่อยิงตอร์ปิโดครับ
ครับเรื่องนี้เวลานั่นก็ออกก็หมุนแท่นออกไปฮะ
ใช่ครับหมุนแท่น
เอา
อ๋อ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ อ๋อที่กวาดทุ่นระเบิด อ๋อที่กวาดทุ่นระเบิด
ที่ควัน เหรอ
อ๋อเป็นลักษณะอย่างนี้
ก่อนช่วงระเบิดแล้วเราเราไปเกี่ยวถูกมันไม่ระเบิดนะ
ก็ระเบิดครับ
อ๋ออันนี้ก็คือมันมันทนได้ ไม่ค่อนข้างจะไม่เสียหายอะไรอ๋อ คือมันจะปล่อยสายลงลงยางลงไปกวาดไปเกี่ยวอะไรข้างล่าง
อ๋อ
ส่งมันไปไกลๆล่วงหน้ากันให้เรา อ๋อ อืม
ก็ดีไปอย่างนะ
<laughs>
เออ
โอ้โหเฮ้ยมีปืนยิงเครื่องบินด้วย ไว้ใจ นี่เรือนี่ ทีหลังนี่
แม่ซอดูให้หมดเลย เฮียเฮียเฮีย โอ้โหเจ้าเจ้า โอ้โห
<laughs> ตา ตาขึ้นมาแป้นป้อมปืนเร็วมาถ่ายรูปด้วยกัน ขึ้นบันไดมาเลย อ่ารอตาอีกคนหนึ่งอย่าหันชายนั่งนั่งประจำที่ อ่า เดี๋ยวหมุนมาทางนี้หน่อย หมุนทางนี้หน่อย เดี๋ยวให้เฮียตาอ้าวพอสวยสวยพอพอพอเดี๋ยวตาอีกคนหนึ่ง เออนี่กำลังสวยรอตาตามาตา เดี๋ยวรอตาอีกคนหนึ่ง เนี่ยมาละมาละตาขึ้นมาแล้ว พอละอย่าหมุนละ เออเฮียอัด ปืนกำลังสวย เฮียรักจะถูก